ทางทางกลุ่มกลุ่ม ซี จี เอส ของเรานะครับ มีการออก Outlook สองพันยี่สิบหก ของประเทศไทย ทั้งในแง่ของกลยุทธ์แล้วก็เศรษฐกิจ เราแบ่งออกเป็นสองขั้วก็คือครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ซึ่งครึ่งแรกเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่จะกดดันก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ ก็คือเรื่องการเมือง ซึ่งเราต้อง ต้องรอทั้งการยุบสภาภายใน สามสิบเอ็ด มกราคม การมีรัฐบาลรักษาการ การจัดการเลือกตั้งทั่วไป ผลของการเลือกตั้ง การฟอร์มรัฐบาลใหม่ ก็มีแบ่งเค้กอีก เชื่อว่าพอพอเป็นอย่างนี้ครับ ครึ่งแรกเนี่ยก็หมดละ เราคิดว่าน่าจะเห็นรัฐบาลใหม่ก็เร็วๆก็เดือนห้า อ่า อย่างเร็วนะฮะ อย่างเร็ว เพราะว่า เราคิดว่าคงคงจะไม่ใช่อ่าสองเดือนสองเดือนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ครึ่งปีแรกเนี่ย เม็ดเงินลงทุนใหม่ๆ จากทางต่างชาติ การลงทุนอะไรต่างๆ จะต้องชะลอลงแน่นอน เพราะผมยกตัวอย่างง่ายๆ พอเราเห็นจากเพื่อไทยเปลี่ยนมาเป็นภูมิใจไทยอย่างเงี้ยฮะ คนนึงเอา Entertainment Complex คนนึงไม่เอา คนที่ลงทุนเกี่ยวกับโครงการนี้ก็จะถูกไหมฮะ เขาก็มีได้ผลกระทบอย่างแน่นอน เพราะนั้นเม็ดเงินลงทุนจากนี้เขาก็จะรอรัฐบาลใหม่ก่อนว่าจะเป็นชุดเดิมก็คือภูมิใจไทยชุดเดิม หรือ จะเป็นพรรคประชาชนที่ได้คะแนนขึ้นมาหรือไม่ อันนี้ก็ไม่มีใครรู้ เพราะว่ามันก็มีเรื่องของภายในนะที่พรรคประชาชนไปโหวตแล้วเขาบอกว่าจะทำให้เสียงลดลง ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ใครนำใครอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเม็ดเงินจะชะลอ นะครับ ก่อนที่ครึ่งปีหลังจะ บวกขึ้นมาได้นะจะบวกขึ้นมาได้จากเรื่องของเม็ดเงินที่กลับเข้ามา fund flow อะไรต่างๆ ซึ่งเราก็ใช้คำว่า cautiously optimistic ก็คือหวังว่ามันจะมันจะดีในครึ่งปีหลังหลังจากทุกอย่างมัน settle แล้วนะครับ
ค่ะ ทีนี้ดูครึ่งปีแรกก่อนนะคะ สิ่งที่เป็นความท้าทายอย่างที่คุณกันพูดถึงมาเนี่ยนะคะ จะมีผลกระทบกับภาพตลาดมากน้อยแค่ไหนคะคุณกันคะ จากปีนี้ที่ผลงานเราก็ค่อนข้างจะ underperform ภูมิภาคอีกหนึ่งปีแล้วเนี่ยค่ะ
คิดว่า downside risk ก็อยู่ที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้เราใกล้ หนึ่งสองห้าศูนย์ อีกครั้งแล้ว เราเชื่อว่า บริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่สามารถซื้อหุ้นได้ นะครับ สามารถซื้อหุ้นได้ แล้วก็ไปรอเรื่องของ election rally ในในปีหน้า ถ้าเกิดขึ้น นะครับ ซึ่งแม้ว่าเราจะ underperform มาไม่รู้กี่ปีแล้ว นักลงทุนต่างชาติขายไม่รู้กี่ปีแล้ว ผมคิดว่าภาพตรงนี้ก็ต้องยอมรับก่อนว่าครึ่งปีแรกเนี่ย ภาพของการที่เขาจะขายหรือการขายแบบเดิมๆท่าเดิมๆทุกอย่างเนี่ย ก็ยังจะเกิดขึ้นอยู่ อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับ เพราะว่าฝรั่งก็คงจะเปลี่ยนเป็นซื้อสุทธิแบบมีนัยสำคัญไม่ได้ ถ้า หน้าตาของพรรคการเมืองหรือรัฐบาลเนี่ย ยังยังไม่ชัดอ่าใช้คำนี้แล้วกันว่ายังไม่ชัด เขาก็คงจะเปลี่ยนเป็นฐานะซื้อสุทธิ ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้เอ่อเข้าใจว่าตัวเลขของทั้งอัตราผลตอบแทน แล้วก็ตัวเลขของปริมาณการซื้อขายของเราเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ต่ำอันดับล่างๆในอาเซียนเลยใช่ไหมคะ คุณกันมีข้อมูลส่วนเรื่องของปริมาณการซื้อขายยังไงบ้างคะที่มีผลสำรวจมานะคะ
คือแต่ก่อนเนี่ยผมมีตัวเลขเร็วๆอย่างนี้ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยยุคเฟื่องฟูของของตลาดหุ้นไทย วอลลุ่ม สี่หมื่นห้าหมื่น ล้านเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ตัวเลขตรงที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งหรือจริงๆบางวันเหลือหมื่นกว่าล้านไปปลายด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเราก็มีการจัดงานนะครับทาง ซี อี โอ ของเราเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงประเด็นตรงนี้เหมือนกันว่าวอลลุ่มตลาดหายไปเยอะนะครับแล้วก็ Margin Loan หรือบัญชีที่ใช้เทรดแบบ Margin รวมรวมถึงนักลงทุนรายใหญ่ที่ผมได้มีการดูแลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เทรดหุ้นไทยเยอะเหมือนเหมือนสมัยก่อนละเพราะว่าอ่ะส่วนหนึ่งก็ไปต่างประเทศอ่ะไปจีนไปเวียดนามไปอเมริกาว่ากันไปนะครับและโอกาสของหุ้นไทยมันน้อยลงซ้ำร้ายเรามีประเด็นเฉพาะตัวจากเคสของหุ้นกลางหุ้นเล็กของแต่ละบุคของแต่ละบจ.ด้วยนะครับรวมถึง ไอ พี โอ ที่ช่วงนี้ก็ปีนี้ถือว่าหนักใครจะมาเอา ไอ พี โอ แบบว่าทุกตัวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้วเพราะ ไอ พี โอ ก็เปิดราคาก็ส่วนใหญ่ก็ถือว่าผิดหวังเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลอุตสาหกรรมโบรกเกอร์ของไทยหรือว่ามูลค่าการซื้อขายตลาดหุ้น sentiment ต่างๆเนี่ยคิดว่าต้องใช้เวลาในการฟื้นนะครับต้องใช้เวลาในการฟื้นหุ้นไทยสิ่งที่เรามองเหมือนกันที่ ซี จี เอส เรามองเหมือนกันก็คือว่าเติบโตคงไม่ได้ก็ต้องมาสายปันผลเพราะหุ้นปันผลของไทยเสน่ห์ไม่แย่ครับถือว่าโอเคถือว่าโอเคเลยซึ่งเมื่อวานครม.ก็จะมีเข้าวันนี้เนาะก็คือเรื่องของโครงการ Thailand Individual Saving Account หรือทิสาซึ่งมันก็น่าจะจูงใจไปกับหุ้นปันผลของไทยเสน่ห์เรามีต้องยอมรับความจริงว่าอาจจะเหลือไม่กี่อย่างซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหุ้นปันผลครับ
ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการทิสาเนี่ยนะคะ คุณกรรณ์ครับไฮไลท์ของโครงการนี้คืออะไร แล้วมันจะช่วยให้นักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นไทยนั้นมีผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะ หรือว่ามีความสำเร็จจากการลงทุนได้มากขึ้นยังไงคะ
เท่าที่ผมอ่านรายละเอียดคร่าวๆเนาะซึ่งผมเชื่อว่าพอมีรายละเอียดออกมาบางส่วนเนี่ยเกิดกระแสถกเถียงกันอย่างรุนแรงนะครับว่าจุดคัตออฟของพูดง่ายๆฮะโครงการนี้ตามชื่อ Saving Account คือการออมส่งเสริมให้คนออมแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์อยู่ครับว่าถ้าคนรายได้ต่อปีหนึ่งล้านห้า อ่าลดหย่อนได้เท่านี้จากคนที่รายได้ล้านห้าหนึ่งบาทขึ้นไป ลดหย่อนได้อีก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 เรทหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันตัวเลขมันต่างกันพอสมควร ซึ่งไอ้คำว่าล้านห้าครับต่อปีเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินเดือนก็ เท่าไหร่ฮะแสนกว่าบาทถูกไหมหนึ่งแสนต้นต้นเพราะว่าถ้าหนึ่งแสนต้นประมาณถ้าสมมติคุณได้เงินเดือนหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าเนี่ยถ้าคุณได้แสนห้าเนี่ยสิบเดือนคุณได้ละล้านห้าคุณเกินละ แต่ถ้าคุณได้แสนหนึ่งอ่ะคุณยังคุณยังได้อยู่ใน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 กรอบนี้ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่า เอ่อชนชั้นชนชั้นกลางที่เสียภาษีกันกันอยู่อยู่แล้วทุกทุกทุกปีอาอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ว่าเขาก็มีประเด็นอยู่ว่าทำไมไม่มีความทำไมมันค่อนข้างเหลื่อมตัวเลขมันเหลื่อมกันขนาดนี้อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่มี มีกระแสถกเถียงและอาจจะมีการเปลี่ยนได้นะครับแต่ถ้าในแง่ของตัวโครงการเม็ดเงินอะไรต่างๆแปดแสนบาทผมถือว่าโอเคไม่แย่ครับ ซึ่งหุ้นได้ประโยชน์ผมคิดว่าตลาดน่าจะมองเหมือนกันหมดก็คือหุ้นปันผลก็คือหุ้นแบงก์
ค่ะ
หรือกลุ่มธนาคารพาณิชย์อันนี้ได้แน่นอนซึ่งผมก็คิดว่า เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยหุ้นธนาคารบางตัว โดนขายลงมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีประชุมเฟดเนาะ ว่าจะลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆ ผมเชื่อว่า ด้วยโครงการที่สาคือยังไงสิ่งที่เรารู้เนี่ยโอเคมันยังมีประเด็นที่ต้องเป็นข้อถกเถียงอยู่แต่ผมเชื่อว่ามาแน่รัฐบาลของครม.หรือว่าทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยทำแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยใช้จังหวะนี้ครับในการซื้อหุ้นปันผล หรือหุ้นแบงก์หุ้นแบงก์รอบนี้เนี่ยด้วยภาพเศรษฐกิจ ที่เป็นแบบนี้ภาพตลาดหุ้นไทยที่เป็นแบบนี้ ไม่มีแบงก์ไม่ได้แล้วฮะดอกเบี้ยจะเหลือผมพูดตรงๆเลยดอกเบี้ยกนง.จะเหลือศูนย์ยังไงก็ต้องมีแบงก์เพราะด้วยสภาพตลาดแบบนี้เนี่ยหุ้นปันผลยังไงก็ต้องมีติดพอร์ตเพราะว่าสภาพตลาดเราให้แค่นี้ครับ
ค่ะ แต่ว่าใน รายงานก็เข้าใจว่าช่วงครึ่งปีหลังอาจจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเห็นตัวเลขที่มีการระบุไว้บอกว่าเราก็อาจจะมีส่วนที่เป็น upside ไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ขึ้นไปได้ถึงประมาณอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อะไรที่เป็นที่มาของ upside นั้นคะคุณกันคะ
คือ upside นั้นเนี่ยเราคิดว่าหุ้น cyclical หรือหุ้นวัฏจักรที่นอนอยู่ข้างล่างใช้คำนี้แล้วกันครับเช่นอะไร เช่น ซี พี โอ ที่หลุดห้าสิบบาทมาสักพักใหญ่ๆแล้วอยู่ที่บริเวณสี่สิบกว่า ซี อาร์ ซี ที่เจอประเด็นส่วนตัว ซี พี Extra Home Pro Global Do Home ที่รอวันฟื้น พลังงานอย่างปตท.นะครับที่เหมือนจะกลับมายืนได้แต่ก็ไม่ได้ขึ้น โรงไฟฟ้าอย่างกัสที่อยู่สี่สิบบาท หุ้นวัฏจักรพวกเนี้ย พูดกันตรงๆพื้นฐานดีอยู่แล้วถูกไหมฮะถามคุณกีตาร์ถามนะท่านผู้ฟัง พื้นฐาน ซี พี โอ ไม่ดีหรอพื้นฐานปตทไม่ดีหรอพื้นฐานกราฟไม่ดีหรอทุกคนบอกว่าดี อ่าปันผลโอเคในระดับหนึ่ง การเติบโตก็ชัดเป็นหุ้นใหญ่ของประเทศไทย แต่ไม่ขึ้น เพราะอะไร เพราะจริงๆมันก็คือ flow ฮะมันเรียบง่ายมากก็คือ flow ก็คือไม่มีแรงซื้อทำให้ราคาหุ้นมันขึ้นไป ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังที่เรามองเนี่ยจริงๆภาพก็คือถ้าการเมืองชัด หุ้นขึ้นซึ่งจริงๆอ่ะเรามีเขียนว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลในความเห็นของเรานะกันเราอาจจะเป็นเป็นการเป็นการวิเคราะห์จากเสียง
ค่ะ
ในสภาอะไรต่างๆซึ่งเราคิดว่าในความเห็นของ ซี จี เอส นะครับ เราคิดว่าภูมิใจไทยน่าจะได้เป็นต่อ และอาจจะจับมือกับเพื่อไทยอีกครั้งอีกครั้งนี่คือนี่คือ base case ที่เราคิด ซึ่งถ้าเป็นหน้านี้ เราคิดว่าหุ้นน่าจะขึ้น อ่าเราคิดว่าหุ้นน่าจะขึ้นเพราะเราดูแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของทางภูมิใจไทยก็ชัดเจนหน้าเดิมที่ครม.ดีมทีมที่ตลาดชอบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังจริงๆคำเดียวเลยครับ โฟลว์ของฝรั่งคือต้องการแค่ เลือกตั้งเสร็จไม่ได้มีปัญหา ทุกอย่างก็ทำต่อจากสี่เดือนก็เป็นสี่ปีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรต่างๆโครงการไม่สะดุดผมคิดว่าแค่นั้นแหละให้โฟลว์ของฝรั่งเข้าเข้าสักนิดเดียวเนี่ยหุ้นที่เป็นวัฏจักรที่อยู่ข้างล่าง พร้อมขึ้นครับ
ค่ะคุณกันส่วนนั่นคือภาพของในประเทศนะคะภาพของตลาดโลกในปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ธีมของการลงทุนของทั้งโลกเป็นยังไงบ้างนะคะนักลงทุนไทยหลายท่านก็ลงทุนในตลาดต่างประเทศด้วยนะคะทิศทางของการลงทุนของ global market จะเป็นยังไงคะคุณกัน
ในส่วนของการลงทุนโลกเนี่ยคิดว่าปีหน้า เอ่อถ้าเป็นตลาดมองนะครับตลาดอาจจะมองว่ามันมัน fresh มากมันตึงมากสำหรับเรื่องของราคาที่แพงกันเกือบทุกอย่าง แต่ทุกคนก็ stay invest stay diversify ซึ่งซึ่งทางทางกลุ่มเรา ซี จี เอส เราก็มีออกออก report เกี่ยวกับ เอ่อตัว global outlook เหมือนกันนะครับซึ่ง ภาพก็จะคล้ายๆกับตลาดก็คือว่า เอ ไอ มันยังมันยังเป็นช่วงเริ่มต้น เราเห็นตัวเลข CAPEX ในสมัยก่อนในยุค อ่าเราย้อนไปถึงยุคที่เป็นหนึ่งหนึ่งแปดพันพันแปดร้อยปีที่แบบว่ามีเรื่องของการลงทุนในอุตสาหกรรมรถไฟอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆแล้วเทียบกับ
ค่ะ
เอ ไอ ครั้งนี้เนี่ย จริงๆ เอ ไอ ครั้งนี้เราเพิ่งเริ่มเมื่อดูจากเม็ดเงินเทียบกับ จี ดี พี อ่านี่คือสิ่งที่เรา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 เห็นมาแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าราคามันแพง เพราะนั้นเราก็ต้อง stay เราทาง ซี จี เอส เราเรามองว่า เนื่องจากมันเพิ่งเริ่มแต่ราคามันไปแล้วก็อย่างที่ผมบอกมาตลอดครับ long เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปลอดภัยกว่าเมื่อเทียบกับ long หุ้นที่เป็นรายตัวอ่ารายตัวไปเลย long long gold ก็คือ long ทองคำต้องมีทองคำติดพอร์ตนะครับแล้วก็
ค่ะ
อี เอ็ม หรือ อาเซียน Equity ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นพระเอกได้ในปีหน้าจากเรื่องของการเติบโตที่เป็น Catch up play เนื่องจากของอ่าอเมริกามันแพงแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของดอลลาร์ที่เราคิดว่าการอ่อนค่าเนี่ย ก็ยังจะเกิดขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพจะเป็นคล้ายๆกับของตลาดก็คือ stay invest มีทุกสินทรัพย์เทคนิคเหมือนเดิมครับ ลงมาซื้อและลงมาให้ซื้อในในในปริมาณที่เยอะขึ้นแต่อะไรที่ราคามันขึ้นไปแล้ว ซื้อก็ได้ฮะแต่ซื้อในปริมาณที่มันน้อยลงนะครับ